รถเก็บมาฝากจาก Nano oK ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ รถเก็บมาฝากรถอะไรไปดูกัน ครับ เก็บมาฝากจาก Nano oK นะครับ คันนี้เป็นเจ้ามังกรทองนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ tfr ปี เก้าสิบเจ็ด นะครับ เครื่อง เก้าสิบ นะครับ สีสันโดยรวมรถคันนี้นะครับ ถือว่าดีนะครับ เกิน เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ล้อแม็กมีให้นะครับ ขอบ สิบห้า สวยๆนะครับ ยางดีนะครับ สีสันเนี่ยรถตัวรถเนี่ยบางๆนะครับ เคาะดูบางๆนะครับ ง่ายนะครับ ดูง่ายรถคันนี้นะครับ กระบะท้ายนี่ก็มีแม็ก liner ให้ด้วยนะครับ เอาไว้พร้อมบรรทุกนะครับ พร้อมบรรทุกเลยนะครับคัสซีดูง่ายนะครับ แห้งๆนะครับ รถบ้านๆนะครับ ไม่ต้องมาล้างมาพ่นกันนะครับ อ่ายางอะไหล่มีให้ด้วยนะครับ ไม่ต้องไปหากันนะครับ พร้อมนะครับ ภายในนะครับ ถือว่าดีคอนโซลคอนโซลหน้านะครับ ไม่มีบวมไม่มีไม่มีแตกนะครับ วิทยุมีฟังแอร์เย็นเพลงเพราะเนาะตามคอนเซปต์นะครับอ่าเบาะท้ายเบาะแคปเนี่ยครับไม่ขาดเลยนะครับนาฬิกาติดนะครับ เพราะบางคันจะไม่ติดแล้วนะครับนะครับ ห้องโค้งห้องเครื่องเนี่ยผมถือว่าดีนะครับ เครื่องแห้งดีดูง่ายนะครับ ห้องเครื่องก็ยังดีนะครับ ดูง่ายๆแห้งๆกันร้อนยังอยู่นะครับรถคันนี้มีพวงมาลัย power นะครับนะครับทำน้องกันหน้าเดิมนะครับ เพจเปิดเดิมนะครับ power แท้ เอช พี วาย นะครับนะครับรถคันนี้อยู่ที่บางบัวทองนนทบุรีนะครับนะครับคุณเจ้าของตั้งราคาไว้ที่แสนหนึ่งหมื่นกับห้าพันบาทนะครับ ก็สนใจก็โทรไปต่อรองกัน เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ Nano oK ครับ